ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้เป็นตอนที่22่ยองขอการหนีนรกถือว่าเป็นตอนพิเศษเป็นตอนนี้การปฏิบัติหนีนรกแบบง่ายและเบาหราือว่าเรียกเ่าแบบชาวบ้านชาวบ้านตอนยี่ี่ตอนที่21่พูดถึงพุทธานุสติกรรมฐาน การจเจริญพุทธานุตติกรรมฐานนิบรรดาแทานพุทธบริษัทที่ทำกันต้องข้าไป็นปนั่งสมาธิในป่าในเขาในที่คับแคบในที่อะไรต่ออะไรบ้างเนี่ยในที่เล่นลับในที่สงดัดแต่ว่าเท่านชาวบ้านทางหลายชาวบ้านระดับไหนก็ตามมีเวลาน้อย จะหาเวลาว่างไปทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าอ่านตำราบแบบนั้นแล้วก็คิดว่าคนอย่างเราไม่มีโอกาสเจริญพุทธานุสติกับเขาความจริงการตัดสงโยน์มีเฉพาะอนุสติเท่านั้นไม่มีกรรมฐานอื่นเจือปนอย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังขานุสติกรรมฐานนึกถึงศีลและกรรมบทสิบเป็นศีลานุสติกรรมฐานรวมความมาทั้งหมดอยู่แค่อนุสติอนุสตินี่ท่านแปลว่าตามนึกถึงตามนึกถึงเท่านั้นถ้าไม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิวันละกี่ชั่วโมง ถ้ากำลังใจเราเข้มข้นจริงๆท่านที่มีเวลามากวิธีตามนึกถึงให้จิตเป็นใส้จิตเป็นสมาธิในพุทธานุสติกมรมฐานมีวิธีทำง่ายๆนั่นก็คือใช้การบูชาพระพุทธรูปถาวายอาหารเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้า แต่เรามองไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหนก็ใช้พระพุทธรูปที่บ้านนี่แหละถวายท่านที่นั่นสำหรับของที่ถวายพระพุทธรูปก็ไม่มีความจําเป็นต้องไปหาของที่มีราคาแพงอาหารที่ท่านบริโภคทุกวันมีอะไรบ้างใช้เฉพาะอย่างนั้นเอากันแ้่เพียงว่าก่อนที่จะบริโภค ข้าวตักว่าก่อนที่เราจะตักกินแกนได้กลับน้ำพริกปลรราผักต้มอะไรก็ตามปลาย่างเท่าที่มีอยู่เอามาก่อนที่เราจะกินของนั้นรวมความว่าเราไม่ถวายของเป็นเด้งกับท่านแล้วก็ไปวาวที่ข้างหน้าไปตั้งไวกน,นาถ้ามีทุกก็จุดทูกไม่มีทุกก็ไม่ตัองจุดกราบด้วยความเคารพ นั่งมองพระพุทธทรูปด้วยความเคารพจำภาพของมันไว้ตั้งใจว่านาโมสามจบกล่าววาจาเป็นภาษาไทยก็ได้ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถาวายข้าวระกับและ่นน้ำแก่พระองค์แต่สมเด็จพร,ระสัมมาสัมพุทธเจา้าขอสมเด็จพร,ระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทรงครับโปรดห้ข้าพระเจ้าเข้าถึงวัตถุพานในชาตินี้ เอาแค่นี้ก็พอคำว่าการเข้าถึงพระนิพ涅槃ประการถวายข้าพระพุทธรูปจะถือว่าเกินพอดีไหมก็ไม่ใช่มันเป็นความดีที่ค่อยๆทำค่อยๆก้าวเข้าไปถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพพานถ้าจะมีคำถามถามมาว่าหวังนิพพานได้แน่นอนไหมก็ต้องตอบว่าหวังได้แน่ ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้ามันก็ได้กําลังใจประเภทนี้ถ้าเราไม่ตกมรรมันก็จากสวรรค์ไปพรมจากพรมปณิพานธ์ไม่มีอะไรหนักถ้าถามว่าทำอย่างนี้เป็นพุทธานุตติกรรมาทานหรือก็ต้องตอบว่าใช่แล้วก็ตรงด้วยแล้ง่ายด้วยพุทธานุติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ คำว่าเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทุกลมไม่ใจเข้าออกมีจิตห่วงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้า <c oughs> ถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้ากพ็พระพุทธรูปตัวนั่นนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรเขาถึงพระพุทธเจ้าเหมือนนั้นตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวันจิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่าน <c oughs> <c oughs> ก่อนที่จะบริโภคอาหารและก่อนจะทำอาหาร จิตก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูปบางทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันพรุ่งนี้ก็นั่งคิดเดินไปบ้างทำงานบ้างอดคิดไม่ได้ว่ากอาหารอย่างนี้มีพวกนี้เราจะนำถวายพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธานุสติกรรมฐานถ้าถวายข้าวพระพุทธรูปแบบนี้จนชิน ถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สบายอย่างนี้ถือว่าจิตเป็นชาในพุทธานุสติกรมฐานรับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่ต่อไปทมานุสติกรรมฐานทำยังไงทมานุสติกรมฐานทำได้หลายแบบแบบต้นก็คือว่า ถาวายข้าวถาวายข้าวพระพุทธรูปเป็นพุทธ,ธานุตติกรรมฐานเวลากลางคืนหรือกลางวันในตอนเช้าตามเวลาที่ว่างตั้งใจบูชาพระเนี่ยบูชาพระคือสดมนเราเข้าไปถึงหน้าพระพุทธรูปเข้าไปแล้วเป็นพุทธ,ธานุตติกรรมฐานแล้วต่อไปก็เป็นธรรมานุตติกรรมฐานตั้งนโมสามจบด้วยความเคารพ นโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอนอบน้องคืนนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้นเป็นกล่าวคําสรรเสริญพระพุทธเจ้าสแสดงความเคารพด้วยความจริงใจต่อมาบูชาเนึกอะไรได้บ้างถ้าวาดสดมนจริงจริงไม่ได้ก็วาดต่อไปเสกเล็กน้อยคือหนึ่งพุทธทางสันนังกชามิ ในใจก็นึกว่า,ข,า,วา,า,ข,าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึง่งทำมังสนังกัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งสังขังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงค์เป็นที่พึ่งถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติด้วยธรรมานุสติด้วยสังขานุสติด้วยพร้อมเพราะไมหมดทั้งสามประการนี่เท่าหักว่าหรือเท่า ถ้าสวดอิติปิโสได้ก็สวดอิติปิโสต่ออิติปิโสนั้นเป็นการสรรเสริญคุณพระพุทธเจา้าคุณบธรรมคุณพระอ,อริยสงฆ์โดยตรงถ้าสวดด้วยความเคารพชายชานึกในใจก็ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติโดยตรงวงความนนทางสามอนุสติได้ครบทนบริบูรณ์ ดยการที่เราบูชาพระก็ดีสวดมนต์ก็ดีถ้าวันไหนไม่ได้บูชาพระหรือไม่ได้สวดมนต์ตามที่พึงจะสวดได้ถ้าสวดไม่ได้จริงๆก็ยืมนึกในใจหรือวา่าออกปากก็ได้ว่าพุทธทางสนังกระฉามิพระเจ้าจขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึงทำมังสนังกระฉามิพระเจ้าจขอถึงพระธรรมเป็นที่พึง สังขงังสนังกระฉามิเข้าเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึงถ้าถามว่าทำไมจำกัดพระอริยสงฆ์เพราะนักบวชจริง,รงๆไว้ใจไม่ได้ที่ดีก็มีมากที่เล็วก็ไม่น้อยถ้าพระอริยะนี่ท่านไม่เร็วท่านมีแต่ก้าวหาความดีกกกอกโกยความดีให้มากขึ้นถือว่ามีความดีส่วนเดียวก็ได้ ถ้าจิตใจของท่านมีความห่วงในการสวดมนต์้วบอูชาพระถือว่ามีความมั่นคงคือมีฌานในศีลานุติใน,ในธรรมานุติกรรมฐานแล้วในเวลานี้มีอีกแบบหนึ่งเขามีเทพประธรรมเทพที่มันทึกเสียงเกี่ยวกับธรรมะจะเป็นรบสุตรธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ถ้าเราชอบใจเทพอ,อันไหน ธรรมะส่วนไหนที่เราหามาแล้วเราชอบหรือว่าสามารถบันทึกเสียงพระสวดมนต์ก็ได้เวลาที่จะน,นอนเอาไวแล้วก็เปิดเทปฟังฟังด้วยความเคารพว่าฟังแล้วจะจบหรือไม่จบจะหลับหลับก็ช่างเถึะหลับเมื่อไรปล่อยไปอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนใจถ้าฟังยังไม่ทันจบหลับดี ก็ฟังไปฟังไปจิตเริ่มเป็นสมาธิเทลนน้อยเดะนน้อยเมื่อจิตรวมตัวถึงชายก็หลับในขณะที่หลับกี่ชั่วโมงก็ตามกว่าจะตื่นท่านถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าท่านทรงฌานในใน,ในธรรมานุสติกรรมฐา,านแน่นอนก็ปฏิบัติไม่ยากสำหรับพระสงฆ์วิธีปฏิบัติเป็นสางในสังขานุสติ สังขานุสตินี้ให้เรานึกถึงพระสงฆ์มันก็ไม่แน่นอนนัก <c oughs> เราอาจจะนึกได้แต่บางทีก็ลืมไปต้องสร้างความห่วงใยในพระสงฆ์ทำให้จิตเป็นห่วงเราเป็นคนห่วงพระสงฆ์ต่การห่วงนี่ต้องเสียทรัพย์สินบ้างแต่ไม่ต้องมากนัก <c oughs> แต่หาก,กว่ามีพระมาบินบาตถึงบ้านท่าน เออท่านมีเวลาที่จะใส่บาตรได้ด้วยก็ไม่แน่นอนนักบางคนมีเวลาน้อยเช้าต้องรีบไปทำงานรอพระมาปฏิบาติไม่ได้ยานี้ก็มีมากสมมติว่าท่านมีเวลาจะใส่บาตรท่านก็ตั้งใจใส่บาตรพระในตอนเช้าอาหารที่ใส่จะมีกับข้าวหรือไม่มีกับก็ไม่สำคัญ มีข้าวเฉยๆก็ใช้ได้จะใส่มากองค์นั้นนอยองค์ก็ใช้ได้ <c oughs> เป็นอันึ่งเรามีความรู้สึกคิดไว้ว่าเราจะใส่บาตรพระสงฆ์ไอ้จิตนี้มันก็เป็นห่วงวันนี้เรามีของใส่บาตรแล้วจิตก็คิดห่วงว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรใส่บาตรบ้าง <c oughs> แล้วก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมา ถ้าแม่บ้านแล้อพ่อครัวก็ต้องรีบหาอาหารให้ทันพระมาบินาบาตก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจคอยว่าพระมาแล้วหรือยังเมื่อใส่บาตรไปแล้วก็จะอดคิดไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรใส่บาตรบ้างบางทีตอนกลางวันและตอนเย็นยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้นี่ เตรียมตัวว่าวันพรุ่งนี้เราจะใส่บาตรใช้ข้าวอะไรใช้กับอะไรทนี้เป็นต้นจิตใจเราก็มีความกังวลในประสงค์ว่าเราต้องใส่บาตรแต่ประสงค์อย่างนี้เป็นสังขานุสติแน่นอนแล้วก็เป็นจาคานุสติกรรมาฐานเป็นฐานการบริจาคด้วยได้อานิสงส์สามอย่างแต่สมมติว่าเวลาที่เราจะใส่บาตรไม่ทัน ธุระมันมากไปตอนเช้าถ้าเราเป็นคนมีข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ภาชนะปีบหรือถังอะไรก็ได้มาตั้งไว้หนึ่งลูกที่ใกล้ที่บูชาก็าคืนเวลาบูชาพระเสร็จก็ตักข้าวใส่ในถังหรือว่าในขันหรือว่าในโถอะไรก็ตามเถอะข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ตามมากก็ได้น้อยก็ได้ตามกำลัง ถ้ามีน้อยจริงๆวนนันหนึ่งจอกลอยและวัน,น,นหนึ่งถ้วยชาก็ได้ <c oughs> ทุกครั้งที่แยวใส่เพื่อเป็นการยิงกระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัวก็ว่าคาถาวิรัตโยอคนุพ่อปานไปด้วยหนึ่งจบหรือว่าคาถามหาราบที่พิมพ์แจกไปก็ได้จะดีมาก คาถามาลาทั้งหมดรวมคาถาเวิทยโยด้วยว่าหลายจบก็ได้ก่อนจะตักข้าวใส่ถังเวลาสวดมนต์บูชาพระเสร็จสวดมนต์เสร็จมนต์ไม่ต้องสวดมากนะักก็บูชาตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าคาถาบทนั้นนึกถึงพระประเจพระพุทธเจ้าโดยสักเก้าจบหรือห้าจบหรือสามจบหรือเจ็ดจบตามเวลา เวลาที่ตักข้าวมาอย่าใส่ในถังก็ว่าที่หนึ่งจบอย่างนี้ทุกวันก็คิดแล้วว่าข้าวที่เราตักไว้นี้เราจะไ,ไว,วายถวายพระสงฆ์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังขานุสติแน่นอนและก็เป็นจากคานุสติคิดจะให้เป็นทานการบริจาคโดยเสร็จได้สามอย่าง <c oughs> สี่อย่างที่การมีมีลาบมีผล ถ้าบรรดาเด็พุทธศาสนิกชนไม่พอเรียกว่าไม่ถนัดในการใส่ข้าวมันลาบากข้าวนี่ถ้าได้มากๆแล้วจึงไปถวายพระโดยการใส่ข้าวลาบากใช้เงินเถอะก็ได้ไม่กันก็คิดว่าเงินจนํานวนนี้เราจะนําไปถวายพระสงฆ์เป็นค่าประตาหารเนียค่าก่อสร้างอะไรก็ตามท่านเถกท <c oughs> ่านจะใช้เป็นค่าประตาหารก็ได้ <c oughs> ค่ายารักษาโรคก,ก็ได้ค่าพ่อผลท่านสบายถ้าไม่มีจะใช้ท่นก็ซื้อได้ทําการก่อสร้างก็ได้ไปบํารุงพระธรรมก็ได้ตามใจท่านแล้วเอาหมดทุกอย่างแล้วก็เอางเงินใส่กระป๋องลงไปถามว่าใส่เท่าไรก็ต้องตามใจผู้ใส่ท่านมีมากท่านก็ใส่ามากท่านมีน้อยท่านก็ใส่น้อยแต่การใส่ยอย่าให้ลำบากตนเอง ใส่เงินอย่าถือว่าต้องมากต้องทุ่มเทเท่านั้นเท่านี้อย่าเอาอย่างนั้นเอากันเราแค่เราห่วงพระสงฆ์ให้จิตใจนึกถึงประสงค์ว่าเงินจานวนนี้ทั้งหมดเราจะถวายพระสงฆ์แล้วก็ใส่ลงไปถ้ามันมีน้อยใส่หนึ่งสตังก็ได้สองสตังก็ได้ห้าสตังก็ได้หรือวันละสลึงก็ได้วันละสองสลึงวันละบ่ายก็ได้เท่าไรก็ได้ จำนวนที่ใส่นี่ไม่จำกัดเราใส่ไว้เฉพาะเฉพาะที่เราเราจะไม่เดือดร้อนและก็เราตั้งใจถวายเป็นเป็นสมบัติของประสงค์เพื่อใช้กิจการต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ก็เป็นสังขารนุสติสินุสติด,ด้วยเป็นจาคานุสติด,ด้วยเป็นทานการบริจาคด้วยได้สามอย่าง แล้วต่อไปถ้าตตังก็ไม่สะดวกเข้าสารหรือเข้าเปลือกก็ไม่สะดวกท่านผู้รับฟังอย่าเพิ่งหัวเราะยาอกันนะ <c oughs> เรื่องข้าวถ,ถึงว่าไม่มีเลยนะไม่ไม่จริงไม่ใช่อย่างนั้นจริงอาตมาตั้งศูนย์สงเคราะห์ที่ประบาทสมเดจ็จเจ้หัวให้ตั้งขึ้นเมื่อศ .2521 เป็นต้นมาเคยพบหลายวาระ ที่หมู่บ้านไหลไหลหมู่ร่วมกันไม่ได้เห็นไม่ข้าวมาแล้วต้องสองสามเดือนก็มีต้องคุณกินคุยป่ามีหัวเผือกโคมันเอาข้าวไปแจกคนถังดีใจเกือบตายรับน้ำตาไหลมีผ้าผ่อนท้อสบัยก็ไปแจกมีอาหารไปแจกมียารักษาโรคไปแจกต้องแบกกลับบ้านกันบางท่านบอ้ําตาไหลดีใจนึกไปถึง ถึงก็ออกปากบอกว่าผมเนี่ยสองเดือนนะครับไม่เห็นไม่ข้าวเลยอย่างนี้มีไม่ใช่ไม่มีท่านที่บอกว่าจนจนยังมีเงินใช้ยังมีอาหารกินยังจนไม่จริงอย่างนั้นจนจริงๆในการกระทําแบบนี้การสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารก็ดีแจกเสือ้อผ้านักเรียนในถิ่นทุรกันดารก็ดีช่วยการเดินาอุปกรณ์การศึกษายก็ดี ในการสงเคราะห์คนจนก็ดีทรมาแล้ั้งปีศศ2521ก็ยังมีจดหมายหลายสิบฉบับบอกว่าทำไมดีแต่สร้างวัดไม่ไปช่วยอย่างนี้บ้างต้องขอประธานอภัยโทษท่านดีเขียนมาก็เคยมาวัดป้ายก็มองเห็นแ้ะหนังสือที่แจกของไปช่วยสงเคราะห์เขาออกทุกปีแต่ท่านประเภทนี้ท่านมีตาเป็นทิพย์ มองเห็นโลกทั้งหมดไม่เห็นหรอกต้องมองดูผีจึงเห็นก็ลวงความว่าท่านประเภทนี้เป็นโรคประสาทเสียสัญญาวิปปิลจิตเป็นบ้าเขาทําแล้วก็ยังมองไม่เห็นเยอกเตือนมาบางบางคนเขียนมาติดติกันเดือนในฉบับบ้างมันใหญ่ความตามไทยเสด็จญาติมายาวเหยียดแต่ไม่ลงที่อยู่ไม่ลงชื่ออย่างนี้เขาเรียกหนังสือผีผี แล้วผีเขียนมาถ้าเป็นคนก็คนผีผีเขียนมาหยาบคายแล้วก็เลวทรามมากนี่เราพูดเรือ่องธรรมะนะมาว่าจันนี้จะสะดุดใจก็จะได้จำกันไว้ถ้าจะทำอะไรก็ใช้ปัญญาพิจารณาเสียก,ก่อนมาว่ากันว่าคนไม่มีข้าวจะใส่บาตรแม้แต่ถ้วยตะไลถ้าถ้วยชาไม่มีมันมีอยู่จะกินยังไม่มีเลย ถ้าจนแบบนี้หาข้าวก็ยากหาเงินก็ยากก็อยากจะบูชาพระเป็นสังฆานุติกับเขาบ้างทำยังไงเพราะพระสงค์ต้องมีของให้วิธีนี้ไม่ยากบรรดาเท่นพุทธบริษัทก็ทำกันแบบนี้คือปลูกมาพริกสักปลูกพริกสักต้นหนึ่งหรือมาเขือสักต้นหนึ่งถรือฟักแฟงแต่น้ำเต้าอะไรก็ได้ที่มันกินได้ ความจริงท่านอาจจะปลูกหลายต้นก็ช่างเถอะตั้งใจไว้ต้นหรือสองต้นก็ตามว่าต้นหรือสองต้นจะประเภทไหนก็ตามไอ้ต้นหรือสองต้นนี้เราจะไม่กินไม่ใช้เองถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไรเราจะถวายพระสงฆ์ให้ท่านไปทำอาหารฉันกันที่วัดอย่างนี้เราจะเห็นต้นไม้ไทุกวัน ต้นประเภทนั้นเราเห็นทุกวันเราต้องลดน้ําเราต้องพอนดินแล้วต้องใสปุย๋ยเนื้นที่บางแห่งไม่ต้องใสปุย๋ยอย่างที่ดีๆแล้วนี่ไม่ต้องใสปุย๋ยเราก็เห็นทุกวันเห็นก็มาอะไรก็คิดว่าต้นนี้ถ้ามีผลขึ้นมาเราไม่กินเราปลูกก็่ถวายพระเห็นทุกวันก็น,นึกว่าเราปลูก,ก่ถวายพระอย่างนี้เป็นสังขารุตีกรรมฐาน รวมความสังขารนุติกรมฐานให้ปฏิบัติตามที่แล้วมาถ้าวิธีปฏิบัติที่อย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาเทนพุทธบริษัทถ้าวันไหนไม่ได้ทำวันไหนไม่ได้คิดถึงวันนั้นใจไม่สบายต้องทำารืต้องคิดถึงใจจึงสบายอย่างนี้เถียวมีชาใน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 สังขารนุติกรรมฐาน ตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดี่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามในอนสติถ้าว่าท่านทําเป็นประจําชาตินี้ลงนรกไม่ได้ถ้าถามตอบจะถามบอกว่าก็ทําบาปไว้เยอะทําไมจะลงนรกไม่ได้ก็ดูตัวอย่างสุปฏิทิฏฐิธรรบุตรท่านคนนี้ท่านทําบาปยิ่งกว่าเรามากวันดีไม่ละวันพระไม่เว้น ไม่เคยยกมือไหว้ใครไม่แต่พระและไม่ยอมฟังเทศไม่ยอมใส่บาตรไม่ยอมทำบุญนิพพารทั้งปวงแต่พอก่อนจะตายนึกถึงพระพุทธเจ้าให้มาช่วยเหลือหน่อยเดียวเท่านั้นตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดิงสถิติวโลกได้ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าจบเดียวในสมัยที่เป็นเทวดาได้ประสูดาบัน คนนี้ถ่านลงมาเกิดไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วพุ่งลงอเวจีไปเลยแล้วก็นรกพุกขุมท่านเป็นหมดประวัติมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเล่าต่อกลงวความว่าทำอย่างนี้ได้ทุกคนท่านยับยั้งนรกในชาตินี้ได้แน่นอนตายคราวนี้ไม่ลงนรกแต่ว่าจะเอาทุกชาติยังไม่ได้เพราะยังไม่ครบเอาทุกชาติต้องทง่งศีลและกำหนดสิบให้บริสุทธิ แต่กำลังใจพอแค่สินห้าก็แค่สินห้าถ้าครบกำหนดสิบได้ก็ครบเลยอาตมาคิดว่าครบเลยดีกว่าจิตเป็นสุขและมีความแน่นอนก็ถ้าตอบว่าถ้าหากว่ามันมีมันครบมันปฏิบัติในสินไม่ถนัดไม่มีพระจะสมาทานสินไม่รู้จะขอสินจากพระที่ไหนบ้านอยู่ไกล ความจริงเรื่องศีลนิมินดาเทนพุทธบริษัทไม่ต้องอาศัยพระเลยก็พระของท่านมีอยู่แล้วที่บานคือพระพุทธรูปและในใจของท่านก็นมีพระและทั้งสามองค์คือพระ,พ,ระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ที่ท่านึกถึงอยู่ทุกวันเนี่ยแน่นอนที่สดุดพระที่มีลมให้ใจใเขาออกต่ไม่แน่บางทีข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเปรตก็ได้ ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์นรกก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตติฉัยก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นคนก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเทวดาหรือพรมก็ได้บางท่านข้างนอกเป็นพระข้างในก็เป็นพระคือเป็นพระอรเดยเจ้ามันไม่แน่นักเอาให้แน่นอนจริงๆก็คือพระในใจของท่านใจของท่าน เวลาสมาทานก็สมาทานนึกถึงพระพุทธรูปที่บ้านของท่านศิลไม่มีแค่ศินจริงๆไม่มีแค่สมาทานสินอยู่ที่ตัวเว้นไม่ต้องสมาทานเลยก็ได้เอาตั้งใจเว้นจริงๆว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักทรัพย์เราจะไม่ประพฤติผิดในกรรมเราจะไม่พูดมุสาวาดไม่พูดคำหยาบไม่พูดยโย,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 โยสงสง่งเสรมยก็แตกเล่ากัน ไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ไม่ดื่มสุราไดมีไรไม่คิดยาได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลใดมาเป็นเป็นสมบัติของตัวโดยไม่ชอบธรรมไม่คิดจองล้างจองผลาญทำร้ายบุคคลอื่นเราจะมีความเห็นถูกคือเชื่อพระพุทธเจ้าแน่นอนและปฏิบัติตามพระรมคำสั่งสอนของพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิงย่งในสินห้าเดกกำบดสิบเอาวงแคบๆเท่านี้ก่อน เพียงเท่านี้แล้วท่านทําได้จริงสินมีก็ท่านแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเนื่อว่าการถึงคนที่มีความจําเป็นต้องทำบาปก็มีญาติโยมพุทธบริษัทมากท่านที่มาเจริญกรรมฐานที่วัดทําได้ดีด้วยสามารถได้ทิพกุญญ ไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเที่ยวพรทมโลกได้ไปเที่ยวนิพานได้แล้วนิพานเข้าไปเที่ยวไม่ได้เพราะเรื่องคนนั้นคนใดย,ยังหนาแน่นโดยกิเลสคนนั้นไปเที่ยวไม่ได้นิพานนิพานเวลาที่จะไปต้องอารมใจสะอาดอย่างน้อยเวลานั้นใจจิตสะอาดเท่าประสดาวันจึงเข้าเขตนิพานได้เอาจะพราะเวลาที่เขาทำกันก็เหมือนกับว่าแว่นตาที่เราใส่ เวลาไหนมันสกปรกมันก็มองไม่เห็นเวลาไหนแล้วขาดสะอาดแล้วก็มองเห็นชัดสําหรับบรรดาแต,ต่บริษัทที่จเจริญกรรมฐานก็เหมือนกัน,กนเวลาไหนจิตสะอาดที่สุดเวลานั้นไปถึงเขตนิพานได้กลับลงมามาันสกปรกใหม่นั่นเรื่องธรรมดาของจิตเวลาจะไปใช้เวลาเล็กน้อยนิดนิดครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสะอาดเวลานั้นแล้วก็ไปได้ใหม่นิพานนั้นไปได้ไม่เป็นไร ก็รวมความว่าการปฏิบัติของเราบรรดาแทนพุบธรริษัททั้งหลายถ้าคนตั้งใจจะทําความดีตัดสัญญอทางสามรายการแต่มันตัดไม่ออกอาชีพจําเป็นยิ่งถึงยิง่นทํานาทําไร่เป็นต้นต้องใช้ยาฆ่ามาแมลงบางคนก็มีความจนบังคับต้องฆ่าสัตว์ฆ่าปลาหาเลี้ยงชีพยอย่างนี้ก็ยังสมาทานศีลได้ เวลาใดที่จําเป็นต้องทําอย่างนั้นก็ทําไปตามประกอบอาชีพมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่เคยตำหนิใครเวลาใดที่เลิกจากกิจนั้นทําใจสบายลืมอารมณ์นั้นเสียและปฏิบัติทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดคิดว่าตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปถึงเวลาเท่านั้นเราจะไม่ละเมิดเด็ขาดแล้วก็ลืมบาปท,ที่ทํามาแล้วถ้าจะให้ดีที่สุด เวลาบูชาพระนสมนเสร็จตอนนั้นเราทิศสงขสนให้กบรบดาสัตว์ทั้งหลายที่ข้ามาแล้วว่าขอให้เธอจงมาโมทนารับผลกุศลที่นเดียวกับเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและขอเธอทั้งหลายจงอาโหสิกรรมให้แก่เราตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะเข้าวัน,นิพพานเท่านี้ะบรรดาท,ท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าทําทุกวันกําลังใจจะเบา แลอย่าลืมเมื่อเวลาใส่ข้าวหรือใส่สตังค์หรือจ่ายของอยังจะปลูกต้นไม้หรืปลูกมะเขือพิกถวายพระสงฆ์เวลารดน้ําสดวิรัตโยหรือก็ถามมหาลาบโดยทําอย่างนี้เป็นปกติเมื่อชาแล้งกายหาผักข้าปลาค่าสัตว์จะไม่มีกับท่านเพราะอะไรพระทรัพย์สิ่งของท่านมันมากพออยู่พอที่จะเว้นไม่ต้องทําอย่างนั้นสามารถจะประกอบอาชีพทรงตัวในแบบสบายสบาย อรบ,บันดาแทนพุทธบริษัทหลายต้องพูดเร็วหน่อยเพราะเรื่องยาวเวลาน้อยการปฏิบัติแบบเบาๆอย่างนี้แต่มาขอยืนยันกับบรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าทําประจําทุกวันท่านจะมีผลตามที่กล่าวมาแล้วอรรบ,บันดาสาวกขออองค์สมเด็จพระบัณิตแก้วรีบพูดเกือบตายก็ยังเกือบจะไม่พอกับเวลาแต่เวลามันหมดแล้วนี่บรรดาแทนพุทธบริษัทก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ูลผลจงมีแดบรรดาแานพุทธศาสนิกชนผู้รับฟงังทุกท่านสวัสดี